ถัดไปนะครับก็ เป็น Origin กันกุล Energy นะครับถามว่าทำอะไรครับก็ กันกุลก็เห็น ศักยภาพนะครับเรื่อง Solar Roof นะครับบวกด้วย EV Charger นะครับพอดีเรามีหลังคา นะครับเรามีเยอะด้วยนะครับบ้านที่เราเปิดใหม่เนี่ยปีหนึ่งเราเปิดบ้านจัดสรรเนี่ยประมาณ 20 โครงการนะครับ1โครงการเนี่ยมีประมาณ 500 ยูนิต ประมาณโทษที300 ยูนิตนะครับ300 หลังนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย1ปีเนี่ยเราเปิดใหม่ประมาณ 60,000 หลัง นะครับแต่ว่ามันต้องมี absorption rate ไปอีก 5 ปีนะครับแต่ว่าเราเปิดทุกปีนะครับเปิดในกรุงเทพปริมณฑลแล้วก็ทั่วประเทศเพราะฉะนั้นหลังคาเราเยอะนะครับหลังคา warehouse เมื่อกี้เนี่ยก็ล้านตารางเมตรเข้าไปละ เพราะฉะนั้นเนี่ย ธุรกิจโซล่าก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่ยากสำหรับเราใช่ไหมครับ ต่อไปในอนาคตเนี่ย นอกจาก solar roof เนี่ยผมก็มองว่า solar window เนี่ยจริงๆเนี่ยมันน่าจะได้ economy of scale มากขึ้น solar window คือหน้าต่างนี่แหละนะครับหน้าต่างนี่แหละนะครับเพียงแต่ว่าวันนี้ ปกติเราทำกระจกอลูมิเนียมหน้าต่างคอนโดมิเนียมเนี่ยตารางเมตรหนึ่งมันประมาณสัก แถวๆประมาณสัก 4,000 นะครับ 4,000 บาท ถ้าเป็น solar window เนี่ยมันประมาณสักหมื่นหมื่นต้นๆ มันประมาณ 3 เท่า นะครับแต่ถ้าเกิดต่อไปมันผลิตเยอะขึ้นเนี่ยสักพักหนึ่งเนี่ย คอนโดมิเนียม นะครับจะผลิตไฟใช้ในยูนิตตัวเองได้ ก็จะเหมือน solar roof สำหรับบ้านพักนั่นแหละครับก็อันนี้ก็จะมีอีกก้อนหนึ่งนะครับที่จะ create ไอ้พลังงาน จากแสงอาทิตย์ก้อนนี้นะครับ ซึ่งจะเป็นเหมือน new S curve เลยสำหรับวงการพลังงานเลยนะครับ ซึ่งก็เราเองก็คง ไปตามกระแสกลุ่มนี้นะครับ แล้วก็ EV Charger นะครับมีการคาดการณ์ว่าภายในสักไม่เกิน 5 ปีนี้ รถ EV จะเยอะกว่ารถ Engine รถสันดาปใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกบ้านก็จะมี EV แล้วล่ะนะครับ ถามว่าวันนี้เนี่ย นะครับชาร์จ แบตไอชาร์จไฟกันที่ไหนนะครับ ที่บอกว่า จะไปเปลี่ยนสถานี น้ำมันนะครับเป็น gas station เนี่ยไปเปลี่ยนเป็น charging station เนี่ยอันนั้นผมว่ายากโดยส่วนตัวเลยนะครับเพราะว่าพฤติกรรมเนี่ยยังไงเราก็ต้องชาร์จที่บ้าน นะครับไม่ชาร์จที่บ้านก็ไปชาร์จที่โรงแรม อะไรที่มันเป็น overnight นะครับเพราะนั้นเนี่ย charging station มันอยู่ตรงนั้น นะครับ ถามว่าวันนี้ไอ้ gas station ต้องทำอะไร นะครับถ้าคุณจะบอกว่าคุณไปติด rapid charge ใน gas station นะครับลงทุนหัวละเป็นล้านนะครับล้านกว่าบาทนะครับ เพื่อให้ accidental case มาชาร์จ ใช่ไหมครับ อะไรที่จะไม่ได้ชาร์จที่บ้านก็คือลืมชาร์จอะ ถามว่าลืมชาร์จมีเยอะขนาดนั้นไหมยังไงก็ไม่คุ้ม ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยชาร์จที่ออฟฟิศโอเค ผมทำตึกอยู่ ชาร์จที่โรงแรมหรือบ้านตอนกลางคืน ผมทำอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยชาร์จ demand การชาร์จเนี่ยมันน่าจะมาจากก้อนนี้เป็นหลัก นะครับ มันอาจจะมีแค่fleet รถบรรทุกอะ ที่ไม่ได้มีบ้าน มีออฟฟิศให้ชาร์จอะเขาคงเข้า charging station นะครับ ซึ่งคงมีปริมาณไม่ได้เยอะมากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย gas station ต้องเปลี่ยนเป็น community mall ถึงจะรอด ไม่ใช่เปลี่ยนเป็น charging station นะครับ อันนี้ก็ เป็นแนวคิดแล้วกันนะครับ อันนี้ก็เป็นที่มานะครับ ซึ่งเราก็เริ่มทำกับกันกุลแหละ แต่ว่าไม่ได้ exclusive นะครับ ทางกันกุลก็ไม่ได้ exclusive กับเรา ก็เขาก็ขยายไป developer อื่นด้วยนะครับ เราก็ไปจับมือ EV Charger กับ พวก Solar Roof กับคนอื่นๆด้วยเช่นกันนะครับ วันนี้เนี่ยก็คงทำตรงนี้เยอะขึ้นนะครับ กลุ่มนี้ จะเป็นกลุ่มที่เรียกว่า financial service นะครับ นิดๆนะครับ เรากำลัง ทำเป็น facilitate ให้กับธุรกิจเราเลยนะครับ ก็มีเรื่อง prominent asset management นะครับ อันนี้เราทำพวกปรับโครงสร้างหนี้นะครับ NPL แล้วกันนะครับ ช่วยแบงค์ นะครับ NPL ในโครงการเรานะครับ จะเป็นบ้านหรือคอนโดเนี่ย ซึ่งมีไม่มากนัก แต่ถามว่าถ้ามีเนี่ยเราก็จะพยายามไปเข้าไปช่วยแบงค์นะครับ ถามว่าช่วยเพื่ออะไร เพื่อให้แบงค์เขา appreciate เราว่าเฮ้ย สมมุติลูกค้าเรามี NPL เนี่ยเรากลับไปช่วยเนี่ยเวลาเราลด NPL โดยเฉพาะแบรนด์เราให้เขาได้เนี่ยนะครับการปล่อยกู้โครงการใหม่เนี่ยเขาก็จะ privilege ให้เรา นะครับทำให้ LTV ดีขึ้นนะครับดอกเบี้ยถูกลงอะไรก็ตาม มันเป็น ecosystem อย่างหนึ่งที่เราต้องกลับมาดูแลแบงค์ช่วยช่วยแบงค์ด้วยทำนองนี้นะครับก็ทำอยู่ นะครับ Prominent Capital เนี่ยทำ land loan นะครับออลิเงินติดดินอะไรประมาณนี้นะครับ ก็คือ ใครมีที่ดินนะครับไม่อยากขายอยากมาทำจำนองนะครับ มาทำขายฝากอันนี้เราก็มีอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้ก้อนนี้มันก็ง่ายด้วยว่าเวลาถ้าเกิดอุบัติเหตุต้องยึดมาเนี่ยเราก็มาพัฒนาโครงการต่อได้นะครับ แล้วก็มีไอ้ที่บังๆอยู่เนี่ย ชื่อ Prim นะครับ Prim Insurance Broker นะครับเราทำ Insurance Broker ด้วยทั้ง Life แล้วก็ Non Life นะครับ ก็ ง่ายๆ ไม่มีอะไรมากอย่างตัว Non Life นะครับจะเป็นพวกประกันตึกซะเป็นส่วนใหญ่ เราทำตึกตลอดเวลา เพราะนั้นเนี่ยเราต้องมีประกันก่อสร้าง ตึกเสร็จเราต้องมีประกันอัคคีภัย แล้วก็วินาศภัยใช่ไหมครับ Prim Insurance Broker ก็ มาเป็นตัวแทนตรงนี้นะครับเราก็ได้ค่าโบรกเกอร์เนี่ยมาประมาณ 15-18% มันเป็นเหมือน discount นะครับถ้าเราไม่มี arm's length เป็นโบรกเกอร์นะครับเราก็ไม่ได้ discount ตรงนี้นะครับส่วน Life Insurance ก็ ง่ายๆครับก็ลูกค้าเรา นะครับก็พยายาม
ห้อง Line CSI Investment สำหรับทุกท่านที่สนใจด้านการลงทุน เราจะมีข้อมูลส่งให้ทุกวันตลอดที่ธนาคารเปิดเพียงสแกน QR Code เข้ามารับข่าวสารข้อมูลด้านการลงทุนได้อย่างต่อเนื่องทุกวันทั้งหมดนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายครับ
ที่เขาไปโพสต์นะครับหลายอย่างเลยนะครับก็ไปจนถึงพนักงานเราก็ได้ใช่ไหมครับ ประกันสุขภาพ คือกับบริษัทนะครับวันนี้เองเนี่ยถ้าเกิดต่อยอดบริษัทซื้อประกันสุขภาพให้พนักงานทุกคนอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดเขาอยากได้อะไรเพิ่ม มันเป็นความเสี่ยงเดียวกันเพราะฉะนั้นเนี่ยมาซื้อกับ Prim Insurance Broker เนี่ยเขาจะได้ Health Insurance ที่เป็น Subjective ในราคาที่ถูก นะครับเพราะมันเป็นความเสี่ยงเดียวกันกับ Ecosystem เดิมวันนี้เรามีคนอยู่ประมาณ 4,500 คนเป็นพนักงานนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่บางคนจะซื้อบางเรื่องอีกมันก็จะถูกเป็นพิเศษแล้วเราให้ถึงครอบครัวเขาด้วยเบี้ยก็จะถูกนะครับ เราเริ่มขยายไปให้กับ vendor supplier เราแล้วด้วยนะครับ วงเรามันก็ใหญ่ขึ้นความเสี่ยงมันก็ลดลงค่าเบี้ยมันก็ถูกลงตามนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในภาพรวมก็จะเห็นว่า สิ่งที่เราทำอยู่มันคือ Ecosystem แหละ นะครับแล้วก็ขยายธุรกิจเนี่ยไปใน Ecosystem นะครับ อย่างที่ผมบอกว่าอย่างเนี้ยบริษัทเนี้ยนะครับชื่อ United Project Management นะครับ วันนี้บริษัทเนี้ยมี Engineer คุมงานอยู่ประมาณ200กว่าคน นะครับคุมโครงการของเราเนี่ยประมาณ 70% นะครับหรือประมาณ70โครงการเราตอนนี้เราคุมอยู่ประมาณ100โครงการ อีก30โครงการเนี่ยเราคุมข้างนอกนะครับยกตัวอย่างเช่นเราคุมให้กับ CPN Resident นะครับ ทำคอนโดมิเนียมในต่างจังหวัดเนี่ยนะครับเนื่องจากโน้ตฮาวเดียวกันนะครับเราทำให้กับทางอิชิตันเราทำให้กับ Big C นะครับเราทำให้กับปตท.เราคุมงานเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะครับ แล้วล่าสุดเนี่ยเขาไปซื้อบริษัทชื่อ Project Asia มานะครับ Project Asia เนี่ยเป็น consult คุมงานนะครับพวกโรงแรมกับศูนย์การค้านะครับอย่างเช่น Bangkok Mall นะครับ M Quartier M Sphere นะครับ โรงแรมใหญ่ๆนะครับ Market Share อันดับหนึ่งนะครับซื้อมาเนี่ยมี Project Engineer มาอีกประมาณสัก200กว่าคน นะครับเอามารวมกันเนี่ยตอนนี้เรามี Engineer อยู่ประมาณ500คนก็ถือว่า Scale ของการทำพวก Project Management Construction Management เราเนี่ยกลายเป็น Top 3 ของอุตสาหกรรมแล้วนะครับก็กำลังปั้นหุ้นเหมือนอย่างทีม G อยู่เหมือน Stonehenge อยู่นะครับก็ไอตัว UPM เนี่ยก็เรา mapping ไว้ว่า ภายในช่วงปลายปีนี้เราจะ filing นะครับแล้วก็ประมาณช่วงกลางปีหน้าเนี่ยเราก็จะ ขาย IPO นะครับตัวนี้เป็นลูกของ Primo Primo เป็นลูก Origin หลานจะเริ่ม spin แล้วเราจะมีหลานคนแรกในช่วงปีหน้าเนี่ยนะครับ เราจะมีลูกจนถึงปีนี้เราจะมีลูกออกมารวมแม่ด้วย 4 หุ้น ปีหน้าเป็นอีกหุ้นหนึ่งนะครับก็ปีหน้าเนี่ย นอกจาก หุ้น IPO ต่างๆ แล้วเนี่ยนะครับหุ้นเนี่ยทั้ง MAI ทั้ง SET เนี่ย5ตัวแล้ว เราจะมี REIT นะครับเราจะมี REIT อีก 2 ตัวเป็น REIT Warehouse ในช่วงกลางปี แล้วก็ช่วงประมาณไตรมาส 3 ปีหน้าเนี่ยจะมี REIT โรงแรมนะครับ REIT โรงแรมเนี่ยน่าจะเอาเข้าไปประมาณ 4-5 โรงนะครับที่ operate อยู่นะครับอันนี้เนี่ยก็จะกลายเป็นว่านอกจากหุ้น 5 ตัวมี REIT อีก 2 ตัวนะครับก็เป็น 7 ตัว 6-7 ตัว แล้วจะมีเหรียญอีกนะครับ Real X Token นะครับเป็น ICO เนี่ยก็จะมีเหรียญอีกตัวหนึ่งนะครับเพราะนั้นก็ 7-8 ตัวแล้วนะครับก็อันเนี้ยก็เป็นการต่อยอดโดยการ spin off แล้วก็แต่ละคนเนี่ยพอ spin เข้าไปเสร็จเนี่ยเขาก็ เป็น professional แล้วกันนะครับเขาก็จะมีผู้ถือหุ้นรายย่อยของเขาเองนะครับมี นักวิเคราะห์นะครับมาวิจารณ์หุ้นเขานะครับเพราะนั้นเนี่ยผู้บริหารผมเองก็จะมีสปอตไลท์ไปส่อง นะครับว่าเฮ้ยเขาทำงานเนี่ยเก่งไหมถ้าเทียบกับ peer นะครับซึ่งมันเป็นข้อดีของการ สร้าง Ecosystem เข้ามา แล้วก็มีการ ไป exit โดยการทำ IPO เป็น listed นะครับแล้วก็ไปทำ peer comparison นะครับกับตลาดนะครับทำให้ผู้บริหารเนี่ยเขาอยู่ใน spotlight นะครับ ถ้ากลุ่มบริษัท Origin เนี่ยไม่มี spin off model เนี่ยสุดท้าย CEO ก็จะเป็นพี่โด่งคนเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเบอร์ 2 เบอร์ 3เนี่ยเขาก็รอเหงือกแห้งกว่าผมจะแก่สมมตินะครับก็ไม่ไปสักทีอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เรามีหลาย ๆ บ้านมีหลาย ๆ หุ้นนะครับมีหลาย ๆ growth story มันทำให้ Dynamic Engine เนี่ยนะครับของผู้บริหารในเครือเนี่ยสนุกมากเลยนะครับ ตอนนี้เนี่ย ล่าสุดเนี่ยนะครับอย่าง UPM เนี่ย ที่เราจะเอาหุ้นตัวนี้เข้าตลาดในช่วงกลางปีหน้านี้นะครับ CEO อายุประมาณสัก 40 กว่า แต่ CFO เนี่ยอายุประมาณ 24-25 นะครับเพราะนั้นเนี่ย achievement มันเกิดขึ้นเร็วนะครับ เพราะว่า growth story กับ business model มันรองรับ ecosystem มันรองรับอีกว่าขยายไปได้นะครับ ก็กำลังตั้งบริษัทใหม่นะครับ เป็นชื่อ United Design Studio เพื่อมารับงานออกแบบในเครือนะครับ ปีหนึ่งงานออกแบบในเครือเนี่ยมี100กว่าล้านบาทนะครับสถาปนิกเนี่ย คาดว่าต้องใช้อีกประมาณสัก 50 คนนะครับ ถามว่าวันนี้ถ้าเกิดเขาเก่งแล้วเนี่ยเขาก็พร้อมที่จะไปรับงานข้างนอกอีก เพราะฉะนั้นเนี่ย ทุก skill ที่เก่งของ Origin เนี่ยเราไม่มีห่วงนะครับ อะไรที่เรา well develop แล้วเนี่ยเรามองว่า เราเก็บไว้เนี่ยมันไม่เป็น trade secret หรอกนะครับ สุดท้ายเขามาทาบทามผู้บริหารเราไปก็ไปอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่เราควรทำก็คือ leverage มันก็คือเอามันออกมาใช้แล้วก็ให้มันเกิดประโยชน์สูงสุด เพื่อให้มันเติบโตต่อไปได้ ไปฟังโปรเจกต์ของคนอื่น ไปคุมของโปรเจกต์ของคนอื่น ไปฟัง owner คนอื่นดูว่าเขามีวิสัยทัศน์ยังไง แล้วก็เอากลับมาพัฒนาของเราด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะกลายเป็นธุรกิจแพลตฟอร์มนะครับแทนที่จะแค่ทำแค่ใน ecosystem เราก็จะขยายตัวนี้ออกไปเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ story เราก็ง่ายนะครับ ผมว่าวันนี้เนี่ย เรากำลังทำลักษณะนี้อยู่นะครับเหมือน BDMS แพลตฟอร์มนะครับมีโรงพยาบาลในเครือทุก segment นะครับ
ดูวิดีโอฉบับเต็มได้ในคอร์สการลงทุนออนไลน์ CSI Pack คอร์สการลงทุนที่เข้มข้นกว่า 500 วิดีโอ พร้อมดาวน์โหลด PDF เนื้อหาการลงทุนกว่า 400 ไฟล์มากกว่า 20,000 หน้า ให้ทุกท่านได้เรียนรู้และอัปเดตเนื้อหากันตลอดทั้งปี สมัครแล้วเริ่มเรียนได้ทันที เริ่มต้นเพียง 1,990 บาทเท่านั้น สอบถามเพิ่มเติมโทร 0811739000 0811739000